สวัสดียามค่ำค่ะ กินข้าวมื้อเย็นกันนะคะ วันนี้กินมืดเลย มีต้มกะทิสายบัว ใส่ปลาทูนะคะ ที่อยากกินมานาน <laughs> พอดีวันนี้ไปตลาดแล้วก็เจอเขาขาย อีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมคะเนี่ย ผัดพริกกบ กบผัดพริกแกง เสี่ยงมากแม่ จะเผ็ดตายซะก่อนหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ แต่ด้วยความอยากกินนะคะ ลองต้องลองค่ะ มาค่ะ เรามีแกงสายบัวไว้เป็นเพื่อนนะคะ ไม่เป็นไร กินกันเลยค่ะ มาค่ะ ลุย ลองดูนะคะ ผัดพริกกบ ปกติแม่ชอบกินกบผัดกะเพรา กบสับละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ผัดกะเพรา วันนี้เขามีนี่ มีแบบผัดพริกแกง ผัดเผ็ดนะคะ เลยลองดู ถ้าอาหารป่าแบบนี้ถ้ามันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อย อืม ลองสายบัวหน่อย สายบัวต้มกะทิ ออกเปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ อืม ปกติแม่ชอบเป็นคนชอบกินสายบัวอยู่แล้ว กินแบบดิบจิ้มน้ำพริกก็อร่อย ชอบอยู่ แล้วก็มีอันนี้อีกอย่างหนึ่งไหลมันที่เขาเรียกไหลมัน ไหลมันก็คือรากมันนะคะ จะเป็นเส้นสีขาวๆ อันนั้นก็คือผัดน้ำมันหอยอร่อย แล้วก็แกงส้มอร่อย แกงส้มใส่กุ้งอร่อย แต่ไหลมันหายากนะคะ แพงด้วย ส่วนใหญ่จะมีแต่สายบัว มีแต่ต้นมันอะ ปลาทู คิดแล้วเขาใส่ปลาทูตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย ถุงหนึ่งอะ ตักปลาทูสองชิ้นเลย สามสิบบาท ถือว่าไม่แพงนะคะ ไหนจะกะทิ ไหนจะปลาทู ออกเปรี้ยวๆหวานๆ ไม่มันมากอะค่ะ ไม่มันจนเลี่ยนอะ เสาร์อาทิตย์ชลบุรีถนนโล่ง <laughs> เงียบ คนอะไรนะ คนในห้ามออก คนนอกห้ามเข้า ไปไหนก็ไม่ได้ค่ะ ติด ยี่สิบแปด จังหวัดแล้วมาติด ห้า จังหวัดอีกค่ะชลบุรี <laughs> ขออนุญาตค่ะ วันนี้กินน้ำเปล่าน้อย เออช่วงกลางวันก็กินน้ำส้ม น้ำอัดลมอะน้ำส้ม <laughs> แล้วก็กาแฟเย็นดื่มน้ำเปล่าไปนิดเดียววันนี้ รู้สึกร่างกายขาดน้ำ อืม รสชาติจัดจ้านนะคะ กบ กบผัดพริก เอาสายบัวมาช่วย วันนี้ตอนแรกว่าจะกินขนมจีนนะเนี่ย อยากเสยเส้น ขนมจีนน้ำยา เดี๋ยวไว้มื้อหน้าค่ะ อืม ได้สายบัวช่วยชีวิตเลยเนี่ย <laughs> คิดถูกก็ที่ซื้อสายบัวมาอีกถุง เอาละค่ะ คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ไม่ไหวค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ รับชมแล้วก็รับฟังจนจบนะคะ แล้วก็ช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่ลูกพากินพาเที่ยวนะคะ ใครกด Subscribe ให้เป็นอวตารเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย